เดี๋ยวดูเขาเริ่ม
สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ครับจาก
มาเลยเอาดิ
เพจ กล้วยด่างนครพนมนะครับสวนกล้วยด่างนครพนมวันนี้เนรมิตนะครับสวนกล้วยด่างเป็น <laughs> สวนสนุกนะครับ เป็นสวนสยามนะครับของเด็กๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูขอเอาก่อนขอเล่นแม่ เออถึงทอดนี่เองอ่ะ
อืม เออห้ามถือกลวยเด้อห้ามถือกลวยพ่อเด้อ
เอา เออเอาเข้ามาให้จำไม่คืออ๋อเอากะเพื่อเลขสี่สัน อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มันไม่มีที่
อ๋อ
ที่ลาดนะครับไม่มีที่ลาดเอียงวิธีจะเล่นนะครับก็แบบนี้ละ
เอาก่อน มาเล่นเร็ว
เล่นน้ำเย็นกว่า
มาพี่มาเล่นเร็วมาตัวขอ หนึ่ง สองสาม
ความสุขของเด็กๆนะครับ
ไอ้ไอ้มันสุดเลยนะ โอ้ยที่ว่าเออตาเสียกันดีดี
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดี๋ยวสิเจ็บ
อ๋อใช่
ห้ามโดนกล้วยพ่อนะครับ <laughs> กล้วยกำลังออกหน่อนะ
มาเร็วตัวเอาก็
โต
ตัวนี้นี่กูใส่อันนี้เหรอ ไม่สามารถเห็ดว่าให้น้ำมุดไปได้ เฮ้ยขอแน่ขอแน่เดี๋ยวขอให้ดู
เจ็บขาได้ตูนเอ้ย การ์ตูนระวังพระราชเจ็บ
เราจะวายอ๋อไหน อ๋ออ๋อ
ให้เล่นแค่วันนี้วันเดียวนะครับ
ไม่ เฮ้ยบันไดว่ะบันไดบันได
เออบาวสิงโต เข้าแถวเข้าแถว
โอ้ มาจากโอ้นี่
มาแต่ใส่
คือจ้างไม่ได้เล่นไอ้
เอออย่าเฮ็ดกล้วยพ่อเด้อ
อ้าวอันนี้อะไรพ่อหูตา
เข้าแถวเข้าแถว
มาเป็นคือว่าโตเลย เอาให้การ์ตูน
ระวัง ระวังปากแตก
ให้การ์ตู น โอเคนี่เอา
เอาการ์ตูนฮอตนั่นเองเหรอ
ได้ อ๋อไหน
ระวังเจ็บเด้อ
เข้ามาเลย มาเลย ไม่การ์ตูนคุณได้ตอนตอนยกเราไม่เอาอย่างเขา
โอ้
บ่เจ็บขาบ่ตูน
ฮะเฮ้ยการ์ตูนได้ เอ๊ะเอ๊ะ เอาเด้อการ์ตูน หนึ่ง สองสาม น้าแม่ให้พูดเองนะเนี่ยอ๋อดี อ๋อ อ๋อดีจะขอเอานี่มาเลย
เอาขาออกใส่
อ๋อ
ระวังถึกนอกกล้วยพ่อเด้อ
ใจ อ๋อ อ๋อเนอะ
มาแล้วครับเจ้าของสวน <laughs> เพิ่งตื่น
น้องพี่ น้องพี่อะไรเนี่ย
กัปตันลอย ลอยเลยลอยเลย
โอ้โหนะเล่นคนเดียว โอ้
หืมหนาวบ่บาดนี้
อะไรตัวตัวขอขอขอได้ตัวเลื่อนอยู่
ลื่น เอาตามเด้
เอาเอาต่ำเดียวเด้อ
โตใส่ขอเล่นบ้างแม่ โต เอ้ยพี่กระ
พระราชเด้อตันเด้อ
บ้องเลยแพ้มาโต โต
<laughs> โอ้คืน
ใส่ไม่ได้แพ้แล้ว โตอย่าพึ่ง เอ็มบอเสียทรงเลยอ่ะ อ่ะเอะอ่ะเอะ เลกิ้วเลกิ้ว
เรียงแถวเรียงแถว
ข้างหน้า
เอาไป
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ๊ยเจ็บ อ๋ออ๋อ
ไม่ยังอันนี้ โตต่ำน้อง
เป๊ะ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 ดีเกิล ปิกาบู
อืม เดี๋ยวยังอันน่ะสไลด์บ่อันน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เละ เละ กระโดด ปิกาบูได้ได้มา
เรียงแถวเรียงแถว
หนึ่ง สองสาม อ๋อปิกาบู
อืม
เอาหยัง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอาพี่จัง เอาเรื่องหนัก
สายย้ำออกย้ำออก
มาดูค่ะ เออเลย
เอาให้น้องลิ้น
เออให้น้องเล่นก่อน
คือวันยูน้องค่ะ
นิ้วน้องนิ้วน้องตามมาขึ้นไหมตามขึ้นไหมนี่ ตามมาขึ้นไหม โอ้เจ๊ยังไม่ได้เลย